เอาใจคนชอบอาหารญี่ปุ่นกันบ้างนะครับเราจะทำเมนูเต้าหู้ครับเต้าหู้ย่างซอสขิงครับ เอาล่ะก่อนอื่นนะครับเต้าหู้ที่เราจะใช้นะครับเขาเรียกว่าเต้าหู้คินุคินุเนี่ยเขาหมายถึงซิลครับก็แปลว่าเต้าหู้ที่ค่อนข้างจะมีเนื้อนุ่มนะครับก่อนที่เราจะใช้นะครับเราเอาน้ำออกนะครับเอาออกจากกล่องแล้วพยายามหาที่วางอย่างตะแกรงแบบนี้ก็ได้นะครับเอาอะไรที่มีน้ำหนักนิดนึงนะครับกดทับครับผมทับเขาไว้แบบนี้แล้วผมทิ้งเขาไว้ประมาณ20 นาทีนะครับจะทำให้เต้าหู้ของเราเนี่ยมีความเฟิร์มขึ้นนะครับเอาละส่วนประกอบแรกที่เราจะมาเตรียมนะครับอันนี้เป็นพริกแห้งครับผมเราเอามาแช่น้ำนะครับ แล้วเราก็ซับให้แห้งครับผม ตัดให้เป็นแว่นๆครับ น้ำมันประมาณ2ช้อนชาพอนะครับไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเราจะคั่วทอดพริกให้หอมดีครับ พอพริกของเรากรอบนะครับตักออกจากน้ำมันครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไว้แต่งหน้าครับ ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะเอาเต้าหู้ลงไปย่างครับ เกลือพริกไทยครับ วางลงเบาๆนะครับ เราค่อยๆจี่นะครับหรือเรียกว่าเป็นการย่างบนกระทะนะฮะในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวซอสกันครับซอสของผมนะครับก็จะมีน้ำตาล แป้งข้าวโพดนะครับครึ่งช้อนชาครับโชยุนะครับซึ่งวันนี้ผมใช้เป็นโชยุที่เป็นเกรดพรีเมียมนะครับหมักจากวิธีตามธรรมชาติเลยครับใส่ลงไปครับผม1ช้อนโต๊ะนะฮะนอกจากทำให้อาหารของเรามีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพด้วยเพราะว่าเขาทำจากถั่วเหลืองนะครับเอาละอันนี้เป็นมิรินนะครับมิรินเนี่ยเป็นเหล้าหวานแบบญี่ปุ่นที่มีรสหวานนะครับสาเกก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นไรซ์ไวน์เป็นไวน์ญี่ปุ่นที่ทำจากข้าวเมื่อโดนความร้อนแล้วแอลกอฮอล์ก็จะหายไปเช่นเดียวกันครับ น้ำสะอาดประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ ทุกอย่างนะครับคนให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็พักไว้ง่ายไหมครับ ในส่วนต่อไปนะฮะเราก็จะมาเตรียมพวกสมุนไพรเครื่องหอมต่างๆหอมใหญ่นะครับเราจะขูดให้เป็นฝอยครับขิงครับผม กระเทียมนิดนึงนะฮะ เอามาขูดหมดเลยครับ ต้นหอมไทยแล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นนะครับเพื่อให้เขามีเนื้อสัมผัสหลายๆอย่าง ผมใช้เวลาในการย่างเต้าหู้ทั้งหมดนะครับด้านหนึ่งเนี่ย ประมาณ5นาทีครับ สีสวยทั้งสองด้านแล้วนะครับค่อยๆพยุงเขานะฮะ เข้ามาใส่ในจานครับ เอาละแบบนี้แหละ เต้าหู้ย่างของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาทำตัวซอสขิงครับน้ำมันที่เหลืออยู่ในนี้นะครับเราใช้ต่อได้เลยครับหมูสับครับ ทั้งกระเทียมทั้งขิงทั้งหอมนะครับใส่ลงไปเลยครับ ลดไฟนะครับ หมูสุกดีแล้วนะครับกลับมาที่ตัวซอสใส่ลงไปเลยครับ เราแค่ใส่ลงไปแล้วก็คนให้ซอสข้นขึ้นนะครับ ต้นหอมทั้ง2ชนิดนะครับผสมกันได้เลยนะครับพริกนะครับที่เราทอดไว้ครับ และนี่ก็คือเต้าหู้ย่างซอสขิงครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูในรูปแบบไหนถ้าเผื่อแฟนๆ YouTube ไม่อยากจะพลาดรายการพลพรรคนักปรุงนะครับง่ายมากเลยครับกดปุ่มนี้เลยครับ Subscribe ครับ